อ้าวพี่จูนพี่ทำอะไร
อ้าวเร็ว
ครับ
ไปอะไรยังไง
ทำอะไรพี่มายืนคนเดียว
เนี่ยจะไปหาโจทย์เว้ยแม่งมีเรื่อง
หนึ่งบวกหนึ่งก็เหรอพี่สองบวกสอง
หนึ่งเฮ้ยบวกบวกฮะ
โจทย์ไง
บวกหนึ่งสองบวกโจทย์
โจทย์โจทย์
ตลก เดี๋ยวเดี๋ยวหาโจทย์อยู่แถวแถวโน้นนี่ต้นไม้บังต้นไม้บัง
ไหนพี่
พ้นแนวต้นไม้ไปเจอเฮ้ยไปเว้ย
ไปพี่ ใจเย็นนะพี่นะใจเย็นนะ เดี๋ยวรู้เรื่อง
ถึงแล้ว โจทย์อยู่ในนั้น
เฮ้ย
ไป
เอาเลยพี่รถรถรถพี่รถรถ
รถจะชนตายหา เจอแล้วเจอ
เจอโจทย์นะพี่
โจทย์อยู่นี่เจอโจทย์แล้วโจทย์อยู่นู่นตอนนี้โจทย์อยู่ตรงนู้นแล้ว
เฮ้ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ไก่ครับผมเจอโจทย์แล้วจ้าเดี๋ยวคุยกับโจทย์แป๊บนะคุณ ผมเอาของมาให้หลาน เอาของเอา
มานี่เลยลูกมานี่เร็ว
เอาของมาให้หลาน ที่หลานอยากได้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ว่าเอาวันนี้มาให้เอาไหมลูก
ๆขอบคุณค่ายัง ขอบคุณค่าก่อนเร็วๆ
ชอบไหมคะ ชอบไหมคะชอบค่ะ
ขอบคุณค่าก่อน
ยินดีค่ะที่จะส่งความสุขให้กับหลานสาว เซ็นไหมลูกเซ็นไหมคะเซ็นด้วยค่ะ หนูชื่ออะไรคะ น้องเหมียวนะ อ่าดูนะครับ นี่เป็นภารกิจส่งความสุขของเรา อ่าลูกอ่าค่ะ ไว้ลูก ช่วยเซ็นเป็นมุมเล็กๆใหญ่ๆไม่ได้เพราะอาจจะต้องโดนเล่นงาน
อันนี้น้องเขา วาดเองใช่ไหมครับพี่
ฮะ
น้องวาดเองใช่ไหมพี่เนี่ย
น้องวาดเองครับผมนี่น้องวาดเองอ่า
นี่ครับผม
เสร็จสิ้นภารกิจ ภารกิจเยี่ยมเยียนมาเฟีย แถวนี้
ฮะ
แต่เดี๋ยวก่อน
เรามาแค่เซ็นอย่างเดียวเหรอพี่
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราจะได้คุยกันแป๊บนึง
ครับผม ครับ
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงสงครามที่นี่มันจะบังเกิดขึ้นแน่นอน วันนี้เราเลยรีบมาก่อนเวลาไม่งั้น วันนี้มันเป็นอะไรที่ต้องใช้สองวันเลยสองคิวเลยเนี่ย ครั้งแรกนะ คุณ รู้ คุณนี่เนี่ยเละเทะหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเรียบร้อยโอ้โหนิ้วลูดลูดนะฮะ หมด
ดูครับโอ้โหดูดิครับผม
ดูครับแค่นี้ฮะไม่ต้องทำไม่ต้องออกแรงเลยเหลืออยู่แค่นี้แล้ว
มันเปื่อยจริงๆเป็นไงฮะ
ดูฮะดู
ดูครับผม
จริงๆเรื่องจริง วิทยาศาสตร์มีจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
เฮ้ย เฮ้ยยังไงเนี่ยโลกลักพาตัวกันมาแล้วโดนแล้วดิบอกแล้วโดนไอ้เหี้ยโดนแล้วไปแล้วนี่ไง โดนไงโดนไง
เราอยู่ที่ไหนครับพี่
เราอยู่ในแถบพระรามสี่นี่แหละแต่ว่าเป็นเป็นจุดที่ เขาไม่รู้เมื่อกี้โดนปิดตาเนี่ยมาเลย
ผมโดนอุ้มมาด้วยพี่
มาพร้อมกันนี่นะ เรารับผิดชอบร่วมกันนะมึง
ไม่มีสัญญาณเลย ไม่โอ้โหนี่ แป้งฝุ่นเข้าหูกูไม่คุ้มอ่ะ
ที่ รู้สึกว่าไม่ว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ที่น่าหวาดกลัวที่สุดในย่านนี้ฮะ
ไม่อะ ปกติ
ปกติเห็นไหมดูดูทรง เอางี้ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่อยู่ไหน
อยู่เอ่อปากซอยอุทัยฟาร์ม
ก็คือข้างๆ พีโอที
เซเว่น
อยู่อ่า พีโอที
อยู่ปากซอยปากซอยอุทัยฟาร์มข้างเซเว่น
อ่า
ติดถนนพระรามสี่
เออเข้าใจนะรู้นะ
ครับ
รู้นะ กินทันก็มากินไม่ทันก็เรื่องของมึงร้านนี้ตั้งร้านสิบโมงหมด บ่ายโมง ก็คิดเอาเองมึงต้องมากันกี่โมงวันนี้วันนี้ผมก็เอาของมามอบให้กับน้องเหมียวไปเรียบร้อยแล้วน้องเหมียวเป็นเป็นเป็นแฟนวันพีซ
ครับ ครับ
อ่าก็ได้จัดการไปให้กับโปสเตอร์หนึ่งใบนะครับก็ฝากเนื้อฝากตัวพ
ครับ ขอบคุณีมากครับพี่ขอบคุณมากครับ
่ไก่ด้วยนะครับผมนะฮะ และวันงานงานอ่าเขาเรียกว่ามอบความสุขก็จบลงแต่เพียงเท่านี้กราบสวัสดี
สาธุ
สาธุนะครับผม มีโอกาส จะเนรคุณให้หนำใจใช่ไหม
ขอบคุณครับ
เอา ลา
น้องเหมียวครับรู้สึกยังไงจ๊ะที่ได้อ่าโปสเตอร์ของพี่จูน
รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็
อ๋อ
ก็ไม่ถึงกับเป็นแฟนคลับตัวยงค่ะ แต่ก็ได้ชมผลงานแล้วก็ชอบค่ะ
ชอบพี่จูนภาคตัวอะไรมากที่สุด
ลูฟี่ค่ะ
อ๋อขอประโยคนึงพี่
ฉันต้องเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย เสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อย
ครับ
มาอย่างโหดอะ
ภารกิจอะไรพี่นี่
ภารกิจมอบความสุขให้กับหลาน
อ่า
อ่าหลานอยากได้ก็จัดให้
น้องเหมียวนะ
น้องเหมียวนะ
ครับผม
ไป ไอ
เดี๋ยวนะอ่ะ
มามาแบบโคตรโหดเลยกับ หมาเลยกูอะ